ไอ้คนแซะไอ้คนกระแนะกระแหน่นี่มันเป็นมนุษย์สายพันธุ์อะไรวะ ถูกเลี้ยงดูมาด้วยอะไรวะ การที่คุณทิมพิธาเขาไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงที่จังหวัดอุบลราชธานี และเขาก็เข้าไปบรรยายในมหาลัยอุบลราชธานีเนี่ย มันเป็นการเอาเปรียบสังคมตรงไหน มันเป็นการเห็นแก่ตัวตรงไหน มันเป็นการเห็นแก่ได้ตรงไหน เขาไปบรรยายถึงแม้จะเป็นสถานที่ราชการและไปหาว่าสถานที่ราชการเขาไม่เป็นกลาง เขาไปบรรยายในฐานะนักวิชาการที่ไปให้ความรู้ให้กับนักศึกษา พวกมึงเนี่ยแดกอะไรเป็นอาหาร สมองพวกมึงได้เสื่อมขนาดนี้ สมองพวกมึงถึงได้โจมตีคนเก่งคนดีขนาดนี้ นี่ขนาดคุณทิมพิธาก็หล่อขนาดนี้เนี่ย แล้วผู้หญิงด้วยนะ ที่มาแหกปากแหกกระแชงเนี่ย กูอยากรู้ว่าหน้าตามึงเป็นยังไง อีคนมาแหกปากแหกกระแชงเนี่ย อย่าแอปนะ คุณทิมพิธาเขาบุคลิกท่าทางวุฒิภาวะความรู้ความสามารถ เขาครบทุกอย่างเลย มึงหน้าตายังไง ไปตีกินเขาไปว่าเขาหาว่าเอาเปรียบ หาว่าเป็นคนใช้ไม่ได้ ไปบรรยายในมหาลัยอุบลราชธานีเนี่ย เป็นการหาเสียง เขาไปบรรยายในเชิงวิชาการนะ เออ หัดใช้สมองมั่ง อยากรู้ว่าบุปการีมึงอะคำแรกเขาเอาอะไรป้อนมึงน่าจะเป็นขี้เถ้า สมองถึงได้ฝ่อขนาดนี้ ดูคนน่ะ ดูให้ครบ ไม่ใช่ไม่ชอบเขา หรือว่าใครก็จ้างมาทำแอป มาทำคลิปเนี่ย แล้วรับจ้างงานมาแล้วก็มาตำหนิติติงเขา มากล่าวร้ายพรรคก้าวก้าวไกลพรรคประชาชนเขา ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น แหม มีปากหรือเปล่า มีสมองที่เปล่า แต่ไม่ใช้สมองในทางที่ถูก ไปกล่าวหาคุณทิมพิธาขนาดนั้น กล่าวหาพรรคประชาชนขนาดนั้น ต้องเป็นคนแบบไหน ต้องถูกเลี้ยงดูแบบไหน อาหารคำแรกที่พ่อแม่ป้อนให้กินเป็นอะไร และปัจจุบันกินอะไรเป็นอาหาร สมองถึงได้ขนาดนี้ ถึงได้แย่ขนาดนี้ ไม่อยากจะด่านะ แต่นี่พูดด้วยความสัตย์จริงว่า ใช้สติสัมปชัญญะ อย่ารับจ้างใครก็มาทำงาน อย่ามารับจ้างใครมาทำคลิป และการจะกล่าวหาพรรคเขาควรมีเหตุมีผลกว่านี้ โถอีปวก
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ